สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นวันนะครับที่แอปจะเตรียมตัวส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ วันนี้นะครับก็ เป็นวันนะครับที่แอปจะเตรียมตัวส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปี 2024 นะครับตรงกับวันที่ 24 มกราคมนะครับปี 2024 นี้ก็เป็นรถคันแรกของปีนะครับที่แอปนะครับก็จะเตรียมตัวส่งมอบให้กับลูกค้านะครับก็คือเจ้ารุ่น CX30 นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมนี่เองเลยนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดรุ่น SP นะครับแล้วก็ สีก็จะเป็นสีเทา Poly Metal Grey นะครับเดี๋ยวเราไปดูความเตรียมพร้อมกันนะครับว่า รถที่เราจะพร้อมเตรียมส่งมอบเนี่ยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับเผื่อท่านผู้ชมที่สนใจรถนะครับก็จะได้ดูกันไปด้วยนะครับว่าเวลาก่อนจะรับรถเซลล์แอปนะครับมีอะไรเตรียมตัวให้กับลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับลูกค้านี่ก็คือห้องส่งมอบนะครับเดี๋ยวแอปจะขออนุญาตเปิดประตูเลยนะครับอันนี้เป็นการทำงานสดๆเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับนี่ครับรถลูกค้านะครับที่แอปกำลังจะส่งมอบนะครับ เตรียมตัวขัดสีอยู่นะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเสียงจากเครื่องขัดเคลือบสีอยู่นะครับก็เป็นพนักงานนะครับของบริษัทเราเลยนะครับที่ทำการเคลือบสีให้กับลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยมากเท่าไหร่นะครับก็อยู่ในกระบวนการขัดสีอยู่นะครับนี่ครับสีเงางามนะครับ รายละเอียดเราใส่ใจให้ทุกขั้นตอนเลยนะครับลูกค้ามั่นใจได้นะครับหลังจากรับรถไปรถนั้นสะอาดเงางามแน่นอนครับเก็บรายละเอียดให้แบบเต็มที่เลยนะครับเวลาโดนแสงไฟจากห้องส่งมอบนะครับก็จะเงาวิบวับแบบนี้ไปเลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวเราก็จะมาชมรายละเอียดหลังจากที่เราขัดสีกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับมี อะไรน่าสนใจแล้วก็มีความเตรียมพร้อมยังไงบ้างก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับก็ตอนนี้รถของเราก็ขัดเคลือบสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับก็ เก็บรายละเอียดได้อย่างเนียนตามากๆนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขัดเคลือบที่ด้านหน้าฝากระโปรงหลังคานะครับแล้วก็รอบคันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คในเรื่องของของแต่งกันนะครับลูกค้าว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าคันนี้บอกเลยว่า ส่วนลดลูกค้าเนี่ยรับไปเลยจุกๆในของโปรโมชั่นเดือนมกราคมปี 2024 ของเรานะครับเป็นโปรโมชั่นส่วนลดที่จัดเต็มให้นะครับก็คือ 140,000 บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของของแถมก็จะไม่มีอะไรมากก็จะเป็นของแถมเบื้องต้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่าลูกค้าท่านนี้นะครับได้แต่งอะไรไปบ้างครับ ด้านหน้านะครับลูกค้าก็เหมือนเดิมครับเป็นของแถมเบื้องต้นเราอยู่แล้วก็เป็นชุดกรอบป้ายทะเบียนนะครับที่มีตาของ Mazda พระนครนะครับผมส่วนในเรื่องของ ฟิล์มนะครับฟิล์มของเราลูกค้าผมขออนุญาตแจ้งไว้เลยว่าเราแถมฟิล์มให้ลูกค้าเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนะครับเป็นของยี่ห้อ Ultimate นะครับซึ่ง สิทธิพิเศษที่ลูกค้าได้รับเลยนะครับก็คือจะรับประกันให้ 10 ปีนะครับจะมีใบรับประกันให้ลูกค้าทุกคันนะครับลูกค้ามีในเรื่องของการเคลมฟิล์มหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถเคลมได้เลยนะครับภายใน 10 ปีเรียกว่าตลอดอายุการใช้งานกันเลยนะครับลูกค้าของผมนะครับท่านนี้ก็จะติดฟิล์มบานหน้า6บานหน้า 40 นะครับแล้วก็รอบคันเนี่ยจะเป็น 60% นะครับซึ่งฟิล์มตัวเซรามิกนาโนนะครับเป็นฟิล์มที่มองจากด้านนอกเนี่ยเข้าไปนะครับจะ มีลักษณะที่มันมืดหน่อยนะครับผมซึ่งถ้าอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมองออกมาเนี่ยจะเคลียร์กว่านะครับก็เป็นฟิล์มแบบใหม่แล้วนะครับลูกค้าออกรถกับทางเราไปนะครับก็ได้รับฟิล์ม ที่มีคุณภาพอย่างสุดๆไปเลยนะครับพร้อมรับประกันให้จุใจเลยถึง 10 ปี เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับลูกค้าด้านในก็ ทางเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดทั้งหมดเลยนะครับแล้วเอาในส่วนของลูกค้าแจ้งว่าจะเอาในส่วนของพลาสติกที่คลุมรถนะครับคลุม เบาะออกนะครับเพื่อทำความสะอาดขัดเงาให้นะครับพรุ่งนี้ลูกค้ามารับก็พร้อมออกพร้อมขับออกจากโชว์รูมไปได้เลยนะครับนี่ก็คือภายในของ CX30 นะครับที่เรา เตรียมตัวนะครับให้กับลูกค้านะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราแถมให้เป็นเบสิกอยู่แล้วนะครับก็คือชุดชิ้นผ้ายาง 5 ชิ้นนะครับลูกค้าก็ ออกรถไปนะครับไม่ต้องเป็นจำเป็นไปซื้อผ้ายางเลยนะครับเดี๋ยวผมชี้ผ้ายางให้ดูนะครับ5ชิ้นก็จะมีในส่วนของ ด้านคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็น3ชิ้นนะครับมีตัวแกนของตรงกลางให้ด้วยนะครับก็เป็นของผ้ายางของ Mazda แท้นะครับแล้วก็ตรงรุ่นเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถ Mazda ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อ Sale App ได้นะครับซึ่งตอนนี้บอกเลยโปรโมชั่นทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 CX-3 นะครับ CX-30 นะครับอย่างลูกค้าที่ผม รับรถจากผมไปในวันพรุ่งนี้นะครับก็บอกเลยรับส่วนลดจุกๆไปเลยนะครับ 140,000 บาทนะครับของเรามีนะครับแถมในเรื่องของประกันภัยชั้น1นะครับให้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของเป็นโปรของที่แถมในเรื่องของประกันคุณภาพตัวรถให้ 3 ปีนะครับช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 3 ปีนะครับแล้วก็มีฟรีค่าแรงหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่ดาวน์นะครับผ่อนดอกเบี้ย 0% ก็มีให้นะครับผมแล้วก็โปรแกรม Mazda Ultimate Service นะครับ Mazda ตัวนี้ก็จะเป็นคุ้มครองดูแลรักษารถยนต์ให้ถึง 5 ปีนะครับ มีโปรแกรมให้เลือกหลากหลายนะครับ ให้เหมาะกับงบของลูกค้านะครับ ยังไงสนใจรถ Mazda ทุกรุ่นครับ ติดต่อเซลล์แอปได้เลยนะครับ ที่ 0813727087 add ไลน์ที่เบอร์เดียวกันได้นะครับ แล้วก็มี www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com ด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง APP SKYACTIV ไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรคลิปหน้าน่าสนใจนะครับ ติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ